บ๊ายบาย บ๊ายบายเอาไว้ก็ได้ อยู่ไหม
อ่า
ผ่านไม่แผดบ่
อ่า เอานายแพทย์มาไหนลวดลูกนี้บ่เข้า
อ้าว
ไปรถเชนงานครับอีเหน่งอยู่
เอา
มันสิบ่ได้เฮ็ดงานครับมันอยู่ บ๊ายบายสวัสดีย่าหน่อย
นี่สุราหวังเอาหวังตีเอกยิงไกลลูกนี้คุณนัด
อัน
ลูกกลมๆนุ้ย โมแน่นอนเนาะลูกกลมๆนี่ เอาแต้มแต้มมาไหนอยู่ในผู้เขียวอ่ะโอ้ผู้เขียวโอ้ยบ่ผ่านเบอร์สี่ต้องยิงตรงนี้โอ้โอ้โอ้
อ้าว มาจากไหน
โอ้ย นายแพทย์สกัดออกกันนายแพทย์
ไอ้ลงไปซับอย่าปล่อยเกมล้วน ตาตาชิดคนนะครับชิดเลยชิดเลยนะ เข้าไปชิดเลยเข้าไปชิดเลยนั่นแหละ
อ๋อนี่สุสุราหวังสตีอีกซ้ำลงให้แตกให้แตกอีก นี่สุสุราเตะแจไอ้เตะแจเตะยิงวะบอกบอพันจ่าออบจ่าออบจอบ
จะตีตื้นขึ้นมาได้บ่นิสิตสุรา นิสิตสุรา บ่ผ่าน อ้าว
ไอ้
ไอ้แฟนมาเลย
นี่แป๊บแป๊บแป๊บเลยกูเขียว ลูกนี่ แหมนิดเดียวแต่กูเขียวอ่ะนิดเดียวว่าสิ แต่ประตูออกมาเร็วเลยยิงมาได้ เอาจะเอามายิงไกลลูกนี่ อ่า
ให้แพทย์ครับ อันประตูถือว่าเป็นคลินิกเลย ถือว่าเป็นคลินิก
อ่าเอาลูกนี้เอา เอาสมัยมาไหนสมัยนิสุรามาไหนยิงลูกนี่
เอานิสิตสุราครับ อ้าว
เขามือประตูสวย รับง่ายๆเลย
อ้าวประตูร้านยายทองคือใส่สีสวย มันมันแสบตาได้นี่เลย
อ่าถือกันละถือสีนี่ละ อ่ากูเจ้านะ อ่า
แต่ยิ่งเตะว่า
ประมาณ นี่คือตัวอะไรหมอพัน ไปเอา มาจากไหนคุณนัทคุณนัท ลองลูกอยู่ยิงดูดิ เอาเอาเขาเอาเอายิงดูคุกคิกคุกคิกกันอยู่
เอา เอาเลย ตอนนี้นะครับนิสิตสุราพยายามจะตีตื้นขึ้นมานะครับ แต่ ทีมหลานยายทองเนี่ยพยายามแล่นหนีให้ไกลนะครับ ก็คือบ่อยเขานำท่าน
เบอร์สี่มาไหนนี่สิล่ะ ทำไม เยียดเยียดเยียด เยียดเลยลูกเยียดครับ เยียด
สำหรับนักกีฬานะครับ
ลูกนี้ อ่า
เปลี่ยน เปลี่ยนตัวเขาออกได้แต่มาเปลี่ยนทั้งกองรายการนะครับทั้งด้าน ตะวันออก ว่าอย่าเตะใส่อย่าเตะใส่ใครหำด้วย
อ่าลูกสูตรที่มาอ้าวยิงโอ้ยเหยียบแปลกไปจังหน่อยแปลกหัวคิ้ว
อ้าว เย็ด โอ้ยแม่นแล้วให้พ่อความเตะเนาะ ก็แม่นแล้ว
ขาอ่อนไปหน่อย
เออมันก็ขาอ่อนตัว มึงแนว
อ่าเบอร์สิบเอ็ดคุณนัดยิงลงนี่โอ
อ้าว้
ย โอ้ยโอ้ อ่า
เหลือจักนาที เดี๋ยวเวลาบ่เพียได้ตั้งเวลา
มีสิทธิ์สุราเทเตะแจวันนี้เนาะ อ่า บรรพตหรือคุณเผาเตะไว้ เนี่ย
อ้าว นิสิตสุยะเอ่อนิสิตสุรานะครับพยายามตีตื้นขึ้นมา
พยายาม
ความพยายาม
อ่า
อ้าม
กรรมการเป้า